อันนี้ผมบอกก่อนนะ คือบางเต็นท์อ่ะไม่ได้บอกลูกค้านะว่ารถเป็นอะไรรถเป็นอะไรอาการยังไงได้มาทำอะไรไปบ้าง เช็คอะไรไปหรือยังบางทีเขาไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับผมก็คือได้มาสภาพนี้ใช่ไหมล้างสีขายเลยก็มีนะครับผมแต่สำหรับของเรานะของเราไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมของเราคือได้มานะ เราก็จะเช็คให้ลูกค้าตั้งแต่ต้นนะครับผมยันจบเลยนะ อย่างที่ผมบอกไปนะผมก็คือเรามีทุกช่วงนะครับผมตั้งแต่รถเข้ามานะครับผมจนถึงซ่อมบำรุงนะครับผมแล้วก็จนถึงเซลล์รีวิวนะครับผมก็คือขายนะครับผมใช่ก็ตอนนี้เจอมาแล้วก็คือยางแท่นเครื่องนะครับผมพวงมาลัยสั่นนะก็เดี๋ยวให้ทางศูนย์ให้ทางอู่เราเช็คให้นะครับถ้าไปแบบลูกค้าไม่รู้อะไรเงี้ยคือแบบถ้าไปซื้อรถเงี้ยก็ไอ ทางคนขายอ่ะเขาอาจจะบอกว่าพี่มันก็จอดรถอ่ะจอดรถจอดเฉยๆมันก็สั่นพอวิ่งไปมันปกติจริงๆมันไม่ใช่นะครับผมยางแท่นเครื่อง ต่อให้พี่จะวิ่งจริงๆอ่ะมันจะมีสถานนิดนึงใช่ครับไอตอนจอดอ่ะมันจะสั่นมากกว่า แต่ตอนวิ่งมันก็จะมีสถานนิดนึงนะ สวัสดีครับผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูสภาพแล้วผมก่อนบำรุงของ HONDA ACCORD คันนี้นะครับผมอันนี้เป็นปี 2017 นะครับผมเครื่อง 2.4 EL Navigator นะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับผมก็ราคาที่ผมดูมานะผมป้ายแดงอยู่ที่1.6 ล้านไม่ก็1.7 ล้านนะครับผมจำไม่ได้นะส่วนราคาในตลาดนะครับผมก็ตั้งแต่ 850,000 นะครับผมถึง 950,000 เลยนะครับผมแล้วแต่สภาพรถนะครับผมแล้วแต่เลขไมล์นะครับผมส่วนราคาของเรานะครับผมตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมสดๆร้อนๆเลยแต่ถ้าใครโทรมาตอนนี้นะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมเจ้านายผมให้ราคาพิเศษแน่นอนนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรามาดูงานของเรานะครับผมว่าคันนี้ต้องมีเก็บงานชิ้นไหนชิ้นไหนบ้างนะครับผมของเหลวต้องถ่ายไหมถ่ายมาหรือยังช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค ก็มาชิ้นแรกนะครับผมสีที่ต้องทำก็คือฝากระโปรงนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะเป็นฝากระโปรงนะครับผมโอเค ผมดูกันชนก่อนมีกันชนหน้านะครับผมกันชนหน้าผ่านครับผมไม่ทำนะมีฝากระโปรงนะฝากระโปรงต้องทำนะครับผม โอเค แล้วก็บางโคนนะครับผมเป็นขนแมวนะอันนี้ขัดออกนะครับผมเดี๋ยวผมขัดให้นะ ก็ผมจะพยายามคงสีให้สีเดิมที่สุดนะครับผมก็คือไม่อยากจะเก็บเยอะนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรถย้อมเปล่าๆนะครับผมโอเคมาแล้วก็มาดูประตูหน้าซ้ายนะครับผมประตูหน้าซ้ายผ่านนะครับผมไม่ต้องทำสีนะประตูหน้าซ้ายผ่านนะครับเดี๋ยวมาบอกกันนะครับผมเรื่องขนแมวนะขนแมวเกิดจากผ้านะครับผมมันเกิดได้หลายอย่างจริงผ้านะครับผมผ้าแข็งไปก็เช็ดไปรอยก็ขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม้ขนไก่นะครับผมถ้าตัวเขาเรียกว่าขนนกมันอะ ขนมันหล่นหมดนะครับผมก้านนิดเดียวก็เป็นรอยนะครับผมบอกเลยว่าสีดำค่อนข้างเห็นชัดนะครับผมถ้ายิ่งแสงสว่างนะครับผมหรือไม่ก็เปิดไฟนีออนเนี่ย เอารถเข้าไปบ้านนะเปิดไฟดูผมบอกเลยว่าขนไก่เห็นชัดมากๆนะผมถ้าเป็นสีดำนะ <coughs> เอ้ยข้าขนแมวเลยขนไก่เลยวะ <laughs> เอาไว้
ต่อ
<laughs> อะไรครับเนี่ย ไปแล้วผมก็เดี๋ยวมาดูยางกันนะครับผมอันนี้เป็นมิชลินนะครับผมเบอร์ยางก็235นะครับผมทับ45นะครับผม ZR18 นะครับผมเป็น Pilot Sport นะครับผมคือเป็นยางที่วิ่งความเร็วได้นะครับผมทำความเร็วได้นะก็ปียางนะครับผมอันนี้ ผลิตเมื่อสัปดาห์ที่44นะครับผม44ก็ประมาณเดือน10นะประมาณปลายปี 19นะครับผมก็ ปีกว่าละเกือบ2ปีแล้วนะครับผมก็ถามว่าสภาพเป็นยังไงนะครับผม ก็มีหน้ายางร้าวนะมีหน้ายางร้าวนะครับผมก็ แล้วก็ดอกยางไม่ลึกแล้วนะครับผมดอกยางตื้นแล้วนะก็เปลี่ยนนะครับผมต้องเปลี่ยนนะครับผมยางสำคัญนะ
ยางไพลอตวิ่งได้มาเท่าไหร่
Pilot Sport 4
180ขึ้นนะ
ใช่ครับ180 up นะครับผมคือวิ่งด้วยความเร็วที่สูงมากๆนะดูยางนะครับผมก็อย่างที่พี่ตั้มเคยชี้แจงไปนะครับผมดูยางก็มีอย่างแรกนะครับผมมียี่ห้อนะครับผมก็อันนี้ก็มิชลินก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมว่ายางค่อนข้างมี คุณภาพนะผมพูดเลยว่าเนื้อยางข้างในเขาพวกใหญ่ค่อนข้างดีนะครับผมก็คือ ยางระเบิดอาจจะมีน้อยมากๆนะสำหรับมิชลินนะครับผมส่วนมากถ้าเจอก็จะเป็นซึมนะครับผมไม่ก็รั่วนะโอเคก็คือแบบถ้าไปเจอแบบตูมยางระเบิดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับผมของมิชลินนะแล้วก็เหมือนขายของให้เขาเลยนะ <laughs> เหมือนขายของเลยโอเคครับผมต่อไปนะผมเป็นปียางนะครับผมก็อันนี้อย่างที่บอกไปนะครับผม2ตัวแรกนะที่พี่ตั้มเคยบอกไปคือสัปดาห์ที่ผลิตนะครับผม2ตัวหลังคือปีที่ผลิตนะก็อันนี้สัปดาห์ที่44นะครับผมปี2019ก็อย่างที่บอกไปก็ประมาณเดือน10เดือน11ประมาณนั้นนะครับผมโอเคเปลี่ยนครับผม เพราะว่าถึงปีมันจะใหม่นะปีมันจะใหม่หรืออะไรมันจะใหม่ถ้าไปเจอแบบพวกดอกยางร้าวๆอ่ะวิ่งไปยังไงมันก็ใช้ได้ไม่นานหรอกแล้วก็อย่างที่บอกไปนะผมดอกยางค่อนข้างตื้นแล้วแล้วก็มีรอยร้าวของยางนะครับผมโอเคเปลี่ยน จบไปนี่มา แล้วก็ มีทุกบานแหละทุกบานเลยนะกระจกนะครับผมถ้าเป็นตัวเดิมนี่เห็นโลโก้เขาไหมอันนี้บอกเลยว่า ทุกรุ่นนะครับผมทุกรุ่นของเขานะถ้าเป็นกระจกเดิมจะมีโลโก้ของเขาติดอยู่นะครับผมเห็นไหม Honda นะครับผมก็ ดูเลยดูได้ทุกคันเลยเนี่ยโตโยต้าก็มีของโตโยต้านะผม Honda ก็มีของ Honda นะคือกระจกเดิมแล้วผมไม่เคยเปลี่ยนนะ โอเคนี่เห็นไหมทุกบานเลยเห็นไหมมีหมดเลย โอเค หลังซ้าย หลังซ้ายผ่านครับผม แล้วก็มีบางโคน ซ้าย มีแต่ฝุ่นทั้งนั้น รถไม่ได้ล้าง <laughs> ตามสภาพครับผมหลังซ้ายผ่านนะครับผมไปแล้วก็มาดูที่กันชนท้ายนะครับผมกันชนท้าย มีแต่ขี้ฝุ่น อุ้ยครึ่งคันแล้วผมอย่างที่บอกไว้ในห้างผมช่วงนี้ค่อนข้าง top form นะคือหารถเข้ามาค่อนข้างแบบไม่ถ้าไม่ดีสุดก็ 99% อ่ะในห้างหารถเข้ามาดีมากๆอ่ะมี 1% นิดเดียวเองที่แบบแกจะได้แบบแบบรถภายนอกมาที่แบบเก็บสีเยอะหน่อยอะไรประมาณเนี้ย น้อยมากๆนะผมส่วนมาก 90-99% เลยในห้างผมค่อนข้างหารถมาดีนะครับผมโอเคมากันชนผ่านนะครับผมท้ายผ่านฝาท้ายผ่านนะครับก็ คราบมันนิดหน่อยนะเดี๋ยวว่ากันรถเพิ่งมา โอเค สะโพกขวาสะโพกขวาสะโพกขวาผ่านนะครับผม เดี๋ยวผ่านนะครับผมไม่มีรอยนะก็นี่มา ประตูหลังซ้ายโอเค ชิ้นนี้เข้าเนื้อนะเอ้ยไม่ใช่หลังซ้ายหลังขวานะผมชิ้นนี้เข้าเนื้อนะครับผมเดี๋ยวทำนะชิ้นนี้นะ โอเค1 2นี่ชิ้นที่3ป่ะชิ้นที่3เองหรือชิ้นที่2 1ชิ้นที่2กันชนไม่มีด้วย โอเคนี่มาอันนี้เดี๋ยวลองขัดดูก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เข้าเนื้อนะ แต่อันนู้นนะเข้าเนื้อนะครับผมก็จะมี มาต่อที่บังโคลนหน้าก่อนบังโคลนหน้าขวาอันนี้ก็ขัดออกนะเป็นรอยขนแมวนะครับผม โอเค ก็สรุปนะครับผมชิ้นงานที่ต้องทำภายนอกเก็บสีภายนอกนะก็จะมีกันชนด้านหน้านะครับผม มีบังโคลนหน้าปะ กันชนหน้าไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่มีฝากระโปรงหน้าแล้วก็ประตูหน้าหลังนะครับผมฝั่งขวานะก็คือ3ชิ้นครับผมจากสีทั้งหมดนะ ผมบอกเลยว่า รถค่อนข้างสวยเลย ท็อปมากๆในห้างผมช่วงนี้นะก็100 คันแกก็แบบคัดจริงๆอ่ะต่อให้รถแบบจะหาเข้ามาแบบ10-20 คันเงี้ยแกคัดเองกับมือนะครับผมพวกผมก็มีหน้าที่ไปรับไปลองช่วงล่างนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะรถสีสวยรถสวยมากๆกับผมบอกเลยก็ภายในนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะผมก็คนนั่งนะอยู่แล้วนะครับผม บอกคนนั่งนะครับผมมีเสริมฟองน้ำนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมลองให้พี่เขาฟอกดูนะครับผมถ้าหนังมันแตกหนังต้องเปลี่ยนนะครับผมหนังแตกแล้วนะโอเค ก็เดี๋ยวมีเสริมฟองน้ำนะครับผมสำหรับบอกคนนั่งนะมีเสริมฟองน้ำแล้วก็มีเปลี่ยนหนังนะครับผมโอเคใจผมอะชอบ Honda นะแต่ผมบอกเลยว่า ถ้าเทียบไปนั่ง Camry เมื่อกี้ผมว่าเบาะ Camry แม่งนุ่มว่ะ มันนุ่มอะ แต่ Honda มันระบายความร้อนได้ดีนะครับผมเพราะว่าเนี่ยไอ้พวกรูเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะช่วยระบายความร้อนทั้งนั้นแหละ ไม่รู้อะถ้าถามผมว่าไปนั่งแกแคมรี่แม่งนุ่มดี นะแล้วก็เบาะมันดูตัวใหญ่ปะ เบาะมันดูตัวใหญ่ โอเค ก็ภายในนะครับผมที่มีเก็บก็คือเบาะคนขับนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดู option กันนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะพวงมาลัยก็ให้มานะครับผมเป็น multifunction นะครับผมแล้วก็มี cruise control นะครับแล้วก็มีนี่ paddle shift นะครับผมเล่น paddle shift ได้นะ แล้วก็ที่ให้มาอีกหนึ่งตัวนี้ก็คือ Navigator นะครับผมตัวนี้มีเนนะนี่มีเนนะครับผมก็เดี๋ยวเลื่อนภาพออกไป นี่มีเนนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ระแวกบ้านเรานะผมบางแวกบางผมนะ ก็ที่จับเจอนะครับผมตอนนี้ก็คือเป็นพวงมาลัยสั่นนะผมว่า น่าจะเป็นที่ยางแท่นเครื่องนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวจะมีรถเอาเข้าศูนย์เอาเข้าอู่อยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวให้เช็คให้เปลี่ยนเลยนะครับไปต่อไปก็มาลองเกียร์กันนะครับผม โอเค โอเค เกียร์ปกตินะครับผมไม่มีกระชากนะครับผมไม่มีกระชากนะก็ที่เจออาการตอนนี้นะก็คือ พวงมาลัยสั่นนะครับ พวงมาลัยสั่นนะเพราะว่าไปถ่ายแคมรี่มาเมื่อกี้ใช่ไหมแคมรี่นี่คือแบบปิ๊งมากเลยนะแคมรี่นี่คือแบบสดๆพร้อมขายได้เลยก็จะเจอนิดหน่อยแหละครับผมได้มามันก็อย่างที่พูดไปมันไม่มีอะไร 100% หรอกมันก็จะมีนิดหน่อยนะที่ต้องทำนะครับผมก็ อย่างแคมรี่อ่ะอันนั้นคือแบบในห้างแบบละเอียดยิบเลยนะก็ไม่ค่อยได้เจออะไรไม่เจออะไรนะผมก็ที่ไปเช็คมาก็ ของเหลวนะครับผมที่ไปถ่ายมานะส่วน Accord ในห้างก็ดูตัว body นะครับผมแล้วก็ข้างนอกนะก็อย่างที่บอกแกไม่ได้ไปรับรถเองคือพวกเราเป็นคนไปรับรถถูกไหมก็จะเจอการอย่างนี้แล้วผมก็กลับมาก็จะมาคุยกับแกนะผมว่าในห้างครับผมขับมาผมเจอการแบบนี้แบบนี้นะครับผมแต่รถภายนอกค่อนข้างสวยมากๆ body สวยมากๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมบอกก่อนนะคือบางเต็นท์อ่ะไม่ได้บอกลูกค้านะว่ารถเป็นอะไรรถเป็นอะไรอาการยังไงได้มาทำอะไรไปบ้างเช็คอะไรไปหรือยังบางทีเขาไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับผมก็คือได้มาสภาพนี้ใช่ไหมล้างสีขายเลยก็มีนะครับผมแต่สำหรับของเรานะของเราไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมของเราคือได้มานะเราก็จะเช็คให้ลูกค้าตั้งแต่ต้นนะครับผมยันจบเลยนะอย่างที่ผมบอกไปนะผมก็คือเรามีทุกช่วงนะครับผมตั้งแต่รถเข้ามานะครับผมจนถึงซ่อมบำรุงนะครับผมแล้วก็จนถึงเซลล์รีวิวนะครับผมก็คือขายนะครับผมใช่ก็ตอนนี้เจอมาแล้วก็คือยางแท่นเครื่องนะครับผมพวงมาลัยสั่นนะก็เดี๋ยวให้ทางศูนย์ให้ทางอู่เราเช็คให้นะครับถ้าไปแบบลูกค้าไม่รู้อะไรเงี้ยคือแบบถ้าไปซื้อรถเงี้ยก็ไอ ทางคนขายอ่ะเขาอาจจะบอกว่าพี่มันก็จอดรถอ่ะจอดรถจอดเฉยๆมันก็สั่นพอวิ่งไปมันปกติจริงๆมันไม่ใช่นะครับผมยางแท่นเครื่อง ต่อให้พี่จะวิ่งจริงๆอ่ะมันจะมีสถานนิดนึงใช่ครับไอตอนจอดอ่ะมันจะสั่นมากกว่าแต่ตอนวิ่งมันก็จะมีสถานนิดนึงนะก็เขาอาจจะบอกว่าปกติปกติจริงๆมันไม่ปกตินะถ้ายางแท่นเครื่องพังนะถ้าไม่เปลี่ยนก็ไอเขาเรียกว่าอะไรขามันอ่ะขาเครื่องมันอ่ะก็พังได้นะผมบอกเลยแล้วก็รถมันจะเสียสมดุลด้วยนะคือแท่นเครื่องถ้าพังไปตัวหนึ่งอ่ะมันเอ็นมาใช่ไหมมันเอ็นมาอีก4ตัวมันก็ต้องพังอยู่ดีอ่ะก็คือมันจะแบบเสื่อมเร็วขึ้นเอาง่ายๆคือรถมันจะพังไวขึ้นอ่ะ ก็ผมบอกเลยว่าอันนี้พูดถึงทั้งคนที่ยังไม่ได้ซื้อรถแล้วก็ซื้อรถไปแล้วนะถ้ายางแท่นเครื่องพังนะยางแท่นเครื่องเริ่มสึกอะผมบอกเลยว่าแนะนำให้เปลี่ยนนะครับผมถ้าไม่รีบเปลี่ยนอ่ะอีก4ตัวที่เหลือมันจะพังไวขึ้นนะแล้วพี่จะเสียอีกทีนึงอ่ะก็คือ5ตัวนะทั้งหมดอ่ะ ก็คิดดูว่ามันตัวละกี่บาทอะสำหรับ Accord อ่ะ ไม่กี่ตังค์หรอก โต เมื่อกี้โดนไปเท่าไหร่วะมี Accord คันนึงผมไปทำมา 20,000 5ตัว ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูด้านท้ายนะผมว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างไอ้20,000เนี่ย 25,000 ตัวนี่ที่ผมบอกไปอันนั้นคือราคาเต็นนะครับผมก็คือเรามีอู่ในเครือที่ดิวไว้อยู่แล้วนะนี่ขนาดในเครือของเรานะผมโดนไปยัง 20,000 เลยแล้วพี่คิดดูอ่ะถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนเองอ่ะลูกค้าจะโดนเท่าไหร่อ่ะมันตัวละกี่บาทอ่ะ โอ้ โอเคนะผม อย่างที่บอกไปในทุกคลิปนะรถหรูส่วนมากที่เขาให้มาก็คือแอร์หลังนะครับผมแล้วก็เป็นที่พักแขนนะ ที่พักแขนตรงนี้นะครับผมก็มีที่วางแก้วนะ2ใบโอเค มันรถค่อนข้างโอเคอยู่นี่ ก็จะมีรอยดำนิดหน่อยนะครับผมก็ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็ว่าจะเอาเข้าสู่แล้วครับผมก็เอาเข้าอู่ต่อเลยโอเค ไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเราต้องทำอะไรบ้าง ไป มา ก็สภาพนะครับผม clean เลย ไอตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเครื่องตัวเดียวกับของ CRV มั้งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวของ CRV ใช่ CRV ตัวล่าสุดอะครับก็เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเครื่องเดียวกัน เครื่อง 2.4 ครับ โอเค มาเรามาดูอะไรกันมาดูเกจน้ำมัน โอเคไม่เอากระดาษมาด้วย อุ้ยน้ำมันใสมากเลย กระดาษไปไหนแล้ววะ ไม่มีอีก อันนี้ผมบอกเลยนะไม่ว่าจะดำหรือใสนะถ้ารถผ่านมือเต็นท์เรานะผมผ่านมือทางเรานะผมบอกเลยว่าเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนหมดเลยก็คือได้มาไม่ว่าคุณจะแบบ เพิ่งไปถ่ายมาเดือนที่แล้วหรือว่าเพิ่งไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยก็คือไม่รู้ครับเข้ามาก็คือผมเปลี่ยนหมด ก็คือ ง่ายๆเลยก็ถ้าลูกค้าออกรถจากเราไปก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมก็ขับรถได้ตามปกตินะครับผมแล้วก็คอยเช็คระยะต่อไปในกิโลข้างหน้านะครับผมตัวนี้นะผมบอกเลยว่าอันนี้ จะมีใน Accord ทุกรุ่นนะครับผมมีทุกรุ่นนะสำหรับคำโช้คข้างหน้านี้นะครับผม โอเคมีอะไรอีกมาดูเบ้าดิ โอเค น็อตใส่นะครับผมเบ้านะน็อตไม่เป็นสนิมนะ โอเคมานี่นะครับผมสายชาร์จนะไอ้ทองแดงนะฝุ่นยังไม่เจาะนะเอ้ยไม่ใช่ไม่เจาะไม่เกาะฝุ่นยังไม่จับนะครับผมคือไดใหม่มากๆเลยนะ แล้วก็ เครื่องอย่างที่ผมบอกไปนะที่มันสั่นคือยางแท่นเครื่องมันสึกนะครับผมก็เดี๋ยวเรามีเปลี่ยนให้นะครับผมก็ถ้าคนไม่แบบไม่ได้จับรถบ่อยๆไม่ได้อยู่กับรถบ่อยๆดูพวกนี้ไปจริงผมอันนี้ไม่ได้ว่านะผมไม่ได้ว่าไม่ได้ดูถูกใครก็คือมันสายงานของเรานะผมถ้า คนไม่รู้จริงๆมันจะไม่เข้าใจนะผมสำหรับตัวรถของมันนะก็เขาง่ายๆคือมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับผมค่อนข้างที่จะลึกซึ้งภายในจิตใจนะครับผมไป เดี๋ยวเราทำให้นะครับผมไม่ต้องห่วง นี่นะนี่ยางแท่นเครื่องเห็นปะ มันแตกแล้วอะ มันสึกเยอะมากเลย ดูดิ
อืมเห็นแล้ว
ไปโอเคครับผมไม่ต้องห่วงนะสำหรับยางแท่นเครื่องตัวไหนที่ผมบอกไปนะถ้าลูกค้าจะซื้อรถรอบนะถ้าลูกค้าจะซื้อรถนะลูกค้ามาถามได้เลยว่าทำไปหรือยังนะผมบอกเลยว่าผมทำแน่นอนนะครับผมก็ที่เจอไปนะผมก็จะมียางแท่นเครื่องนะที่สั่นนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ตัว rack นะครับผมพวงมาลัยนะที่ว่าผมหมุนเมื่อกี้แล้วมันแกกๆหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวให้เขาเช็คดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงโอเคก็ถ้าสนใจนะผมรีบติดต่อมานะผมราคาตอนนี้ยังไม่มีนะถ้าคุณลูกค้าโทรมาตอนนี้ได้ราคาพิเศษนะครับผมแล้วก็เรามีโปรโมชั่นของแถมให้อีกเพียบนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก Honda Accord 2.4 EL Navigator ตัวท็อปปี 2017 คันนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ